สำบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ ที่เข้ามารับเบิ่งรับชม มื้อนี้ก็พาลูกชายมาเสริมหล่อพี่น้องเอ้ย เสริมหล่อในนี่แหละ ในบ้านสะโบนี่แหละ ในบ้านสีสว่าง ช่างเฮาก็คือบ่าวภูมิ ตอนนี้กำลังลงมือ <laughs> ถ้าเบิ่งว่าน้องเบียร์สิหล่อส่ำใดเนาะ ห้อย นั่งดีๆ นะก็เฮ้ยเลย อย่าคือเต่านี่ หดขึ้นหดลงอยู่
อย่า นี่คือเงียบบ่ โอ้ สาวจับด้วยสิ
<laughs> กำลังสิได้ที่แล้วท่านผู้ชม ส่งนะ ส่งไอ้ป๊อบบ่ <laughs> โอ้ย ลูกเอ้ย มันฮ้อน โอ้ น้องเบียร์เลือกทรงนี่ได้พี่น้อง เบิ่งแน่นี่ น้องเบียร์เลือกทรงนี่พี่น้อง
ทรงนี้ยังงามกว่า
ไอ้เวียเพราะว่าทรงนี้งาม ไอ้เวียว่ะ
ทรงต้น
แม่มักทรงธรรมชาติ ธรรมชาติ แม่มักทรงนี้ ทรงแบบนี้
โอ้ ยังยองค่ะ
มันธรรมชาติดี ไอ้ดำทำมิน
สุดยอดได้เลย
ไอ้ดำทำมินสิได้แม่โลดเนาะ อ้าโถ บักหำคือเป็นตาซังแท้ลูก โอ้ย บักหลาคือเป็นตาซังแท้ โอ้ย ลูกผู้ใดอันนี้ บ่ ลูกสาวาคนงามบ่ อันนี้บ่ คือหล่อแท้
ผู้เดียวห้าปาก
บ่หำคือเช ปอปิ สิพากันไปไส บ่ได้เมือหมากบัวบ่ สาวสอยกับบ่าว บ่าวอิหยังวะ บ่าวอิหยังลืมเลย ผัวลาวนะ ป๊าดโธ่ กำลังหล่อ กำลังหล่อ กำลังหล่อพี่น้องเอ้ย
โอ้ เท่เด้อ
ทรงหล่อที่สุด
ไปทางซ้าย
โธ่ หล่อลีหล่อ โพดโพว่าหล่อ ดำทมิฬเอ้ย
ไอ้ดำไลออน
จริงๆเด้อ
คือบอกคอมเมนต์เลยจ้ะ
ไปไหลในเบียร์
เฮ้ ว้าว้า
อย่าติ้งลูกอย่าติ้ง เดี๋ยวไว้
ตัว เหมือนให้มงคลด้วย ให้มงคลให้กำลังใจ เอาเพลงไปฟังเพราะแล้วได้มงคลได้กำลังใจด้วยนะครับวันนี้ก็พี่ต้อมนะฮะ
อย่าติ้งลูกอยู่ซื่อๆ กำลังสิรอแหละ มาซื้อหยัง
ซื้อปลากระป๋อง
ซื้อปลากระป๋องมาเห็ดแรงเอามากินปลากระป๋องบ่ บ่
อัน ให้กินเบิดทุกอย่าง
เออ
แล้วก็ให้กิน
อืม
กินเบิด
อ่า
เด้อ
เมื่อซะ ทรงผมนี่
เลขสาม
ขึ้นราคาหรือยังทรงผมเดียวนี่
ยัง
ยังบ่ทันขึ้น เดี๋ยวปรับราคาเลย โควิดมากก็เดี๋ยวปรับราคา
5,000คือเก่า
เออราคา5,000เพิ่นว่าพี่น้อง5,000กีบ
ก็บอกขี่ทั้งขาเลยนะแม่
หอยแล้วแต่สร้างแล้วแม่บ่จักนำนะ
มันจะเงี้ยเงี้ย ผมแบบ
อย่าติ้งลูกมันสิบ่รอได้
ขี่หน้ามันเป็นห้องนั่นเนี่ยได้ไหมแม่
ได้ส่งบลอดสุด
เออเนื้อวาง เออเนื้อวางเนี่ยต้องเป็นห้องหน่อยๆ ลงอ่ะ จะคือจังหวะ
มีดโกนลูก
ตีงเด้อ
ร้านตัดผมก็ใกล้บ้านพี่น้องเอ้ยย่างบ่ไกลประมาณ5 นาที10 นาทีก็ฮอด
บ่ฮอด
5 นาทีเนาะ
โอ้ ฮอดดอกอันนั้น ไปบ่
หรือว่า3-4 นาที กำลังสิหล่อเลย เมื่อนี่อาบน้ำเด้อลูก โถ
เบียร์ อาบน้ำอยู่มือ
โดยนะแม่
นอนเลย
เอาไปมันเลย
ກະແດກ. <laughs> ຢ່າຕີງລູກ ຢ່າຕີງ ເພິ່ນຈັກກະຈີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມັນບາດຫູອີ່ຫຼີເດີຫັ້ນເດີ. ຢ່າຕີງ ຢ່າຕີງ. ໂອ້ຍ ບາດແລ້ວພັດຊ່າງຊົງຫຼໍ່ທີ່ສຸດ.
ເປັນຊົງລາຍທີ່ສຸດເດ້.
<laughs> ມັນບາດຫູເດີ ເລືອດໄຫຼເດ້. ຢ່າຕີງ ມັນເຂົ້າຄືຫຍັງນີ້ນະຫະ. ກະແດກກະກະແດກກະດອກກະເດຍ ກະແດກກະກະແດກກະດອກກະເດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊ່າງກະລຳບາກຂະໜາດເລີຍ. <laughs> ກົ້ມລົງນະແມ່ລູກ. ເອີ.
ແຕ່ເກົ່າຄືບໍ່ເຮັດເປັນ.
ກົ້ມລົງລູກ ກົ້ມລົງ. ບໍ່ແມ່ນເງີຍຂຶ້ນ.
ດີເລີຍ.
ບາດຊິແລ້ວບັດເປັນໄປທົ່ວບາດ. ດີໆ ລູກ ດີໆ. ໂອ້ຍ ອຸກເດ້ ເຜື່ອຊິແລ້ວ ຕາຍແຫຼະ. <laughs> ຢາກໄດ້ຊົງຫຼໍ່ທີ່ສຸດຫັ້ນ
ຕິ່ງທີ່ສຸດ ມັນດິກຂີ້ນຽມທີ່ສຸດ.
ເພື່ອຊິເຮັດໄດ້ຊົງຫຼໍ່ທີ່ສຸດກໍດີ. ເອີ ເທົ່າຄືຫຼໍ່ແທ້ວະ.
ອ້າວ ໄດ້.
ເທົ່າຄືຫຼໍ່ແທ້ພີ່ນ້ອງ.
ຮັບບໍ່ເຫັນຈັກມື້ກໍຈະ ທະເບຍ. ໂອ້
ຫຼໍ່ມາກເລີຍຄັບທ່ານຜູ້ຊົມ. ປາທິງໂທ.
ດິກຂີ້ນຽມບໍ່? ອ້າວ
ໂອເຄ ໄປເມືອໄຟໄໝ້ໝໍ້ເຂົ້າແລ້ວຈັກ.
ໂອ້
5000 ບໍ່? ຂອບອົກຂອບໃຈຫຼາຍ
ໆ. ຂອບໃຈ.
ໄປເມືອບາດນີ້. ຂອບໃຈບ່າວພູມນະແມ່. ຂອບໃຈເດີບ່າວພູມ.
ຂອບໃຈເດີ
ເອີ ໄປເມືອ.
ເທົ່ານັ້ນເດ້ ບໍ່ໄດ້ຕັດຊ້ຳເທົ່າ.
ຕັດຜົມມາລຽບຮ້ອຍແລ້ວ ຕອນນີ້ມາຮອດເຮືອນແລ້ວ. ເອົາຂະໜົມອີກຖົງໜຶ່ງ. ຜູ້ພໍ່ໃຫຍ່ແຍ້ມກໍຢືນປາດເຮືອນວາບໆຢູ່. ສະບາຍດີພໍ່ໃຫຍ່ແຍ້ມ.
น้ำยังบ่ได้อาบ น้ำยังบ่ได้อาบ หาเลาะปัดเฮือนอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นหยัง เจ็บท้องบ่ เจ็บท้อง ยึงท้อง แน่นท้อง คันแน่นใส่หำเวียขึ้นไปซื้อยาอยู่โฮงหมอ ยาลดกรดในกระเพาะว่าสิเวีย
เดี๋ยวนี้
เอาบ่ยาลดกรดในกระเพาะนะ หือ เอ้า ขี้เกียจตกลงมาแล้วเปะโลด ไปอาบน้ำบัดนี้ลูก
ไปตัดเข้ามา
บอกท่านผู้ชม พ้อกันใหม่คลิปหน้าว่าสิ มาเร็ว เว้าเร็ว
พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี
ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้อง
กดซับสไครบ์
กดซับสไครบ์ กดติดตามแหน่เด้อ
กดกระดิ่งด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สำบายดีดู
สำบายดี พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย